สวัสดีค่ะ แปมปริยพรทรัพย์แสนยากร MCOT DOT NET ค่ะ ขณะนี้ ไลน์ มีผู้ใช้ชาวไทยถึง สามสิบสาม ล้านรายแล้ว ดูจากตัวเลขอาจบอกว่าครึ่งประเทศ แต่อันที่จริงแล้วบางคนก็มีหลายบัญชีนะคะ ไม่ว่าจะยังไง ไลน์ ก็ถือเป็นแอปสนทนาออนไลน์ยอดนิยมที่สุดค่ะที่ผ่านมาไม่เพียงช่วยให้คนห่างไกลได้ใกล้ชิดกัน ทำงานเป็นกลุ่มมีเกมสนุกๆ หรือทำรายได้ให้นักสร้างสติกเกอร์แล้ว ต้องยอมรับค่ะว่า ไลน์ ยังเป็นเครื่องมือในการกระจายข่าวลือชั้นยอด คนรับจะเชื่อง่าย เพราะส่งมาจากคนรู้จัก และยังแชร์ส่งต่อได้ง่ายอีก เรื่องดีๆเราไม่ว่า แต่ข่าวลือๆนี่สิคะ สร้างความแตกตื่นมานักต่อนักค่ะ จนต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้แปมรับข้อความมาทั้งน่าเชื่อหรือเหลือเชื่อ ต้องไม่เชื่อไว้ก่อนละค่ะงานนี้ ต้องไม่ส่งต่อด้วยนะคะ เพราะถ้ามีคนเดือดร้อนจากข้อความที่เราส่งต่อนั้น เราอาจต้องรับผิดชอบทางกฎหมายไปด้วย ข่าวลือบนไลน์ล่าสุดเห็นจะเป็นเรื่องของไลน์เองค่ะ สืบเนื่องมาจากมีคนพบว่าในกลุ่มไลน์ที่มีสมาชิกคุยกันหลายๆคน เวลาส่งข้อความออกไปมีตัวเลขจำนวนคนอ่านแล้วมากกว่าสมาชิกในกลุ่มค่ะ เช่น กลุ่มมีสามคน แต่คนอ่านข้อความเรามีสี่ มีห้าคน เอ๊ะ ยังไง เป็นไปได้ยังไงกัน จนเริ่มมีคนส่งข้อความเตือนกันด้วยความเป็นห่วงว่า แสดงว่ามีคนแอบเข้ามาอ่านในกลุ่มได้ละสิ ต้องระวังว่าจะถูกแฮ็กนะคะลือกันแบบนี้ก็ทำเอาหลายคนถึงกับปิดกลุ่มไลน์ไปเลย เพราะกลัวว่าจะโดนใครแอบอ่าน แต่ล่าสุดทางไลน์ก็ได้ชี้แจงมาแล้วค่ะว่า ตัวเลขคนอ่านที่มากกว่าจำนวนคนในกลุ่มนั้นไม่ได้เกิดจากการถูกแฮ็กหรือการไปโหลดสติกเกอร์ แต่เป็นบั๊กหรือข้อบกพร่องของระบบในการแสดงตัวเลขเท่านั้นค่ะ กำลังเร่งแก้ไขอยู่ และยืนยันว่าไลน์มีระบบความปลอดภัยของข้อมูลในมาตรฐานโลกค่ะ ปัจจุบันกลุ่มไลน์ให้มีสมาชิกได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คนค่ะ เมื่อก่อนคนที่เข้ากลุ่มได้จะต้องผ่านการเชิญโดยคนใดคนหนึ่งในกลุ่มเท่านั้น แต่เดี๋ยวนี้ไลน์เขาเพิ่มให้เชิญโดย คิว อาร์ Code หรือลิงก์ได้ด้วย ทำให้คนที่มีลิงก์หรือได้สแกนรหัสนี้ก็สมัครเข้าร่วมกลุ่มได้ทันที ซึ่งสะดวกขึ้นสำหรับกลุ่มที่เปิดกว้าง และแม้จะมีชื่อทุกคนในกลุ่มแสดงชัด แต่กลุ่มที่ต้องการคุยกันเองแค่คนรู้จักเท่านั้นก็จะหวั่นๆเหมือนกันค่ะ ดังนั้นแปมมีข้อแนะนำดังนี้ค่ะ ถ้ากลุ่มไหนไม่ต้อนรับคนนอก ขอให้ไปปิดประตูตรงนี้ไว้เลย โดยเข้าไปที่ห้องกลุ่มนั้น แล้วเลือกปรับแต่ง แก้ไขหรือ edit จากนั้นเราเลือกปิดตรงที่เขียนว่าเชิญโดยลิงก์หรือ คิว อาร์ Code เท่านี้เองค่ะ ปิดแล้วก็คอยดูอย่าให้ใครในกลุ่มไปกดเปิดนะคะ อย่าลืมนะคะ อะไรที่ส่งผ่านออนไลน์ไปให้คนอื่นอ่านแล้ว ณ นาทีนั้น เราคาดหวังให้เป็นเรื่องลับไม่ได้อีกต่อไปค่ะ แถมยังอาจย้อนมาทำร้ายตัวเราได้ด้วย ดังนั้นก่อนส่งต้องไตร่ตรองกันให้ดีๆนะคะ แปมลาไปก่อน สวัสดีค่ะ